สวัสดีทักทายเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับผม ไร้สังกัดดังซึ้งฮะคลิปนี้มาอัปเดตนะครับ กระท่อมที่ทำอยู่ที่นาเนาะ ตอนนี้ก็ รอนะครับช่างเขาบอกว่ารอเทปูน อันนี้พื้นเรียบร้อยแล้วฮะ ทีนี้เราขึ้นมาด้านบนนะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งห้องน้ำนะที่เห็นอยู่ นี่ฮะ บรรยากาศที่ มองไปด้านล่างครับ เห็นตัว ให้อาหารปลานะฮะช่างเขาหว่าน ให้อาหารปลาครับผม ใช้เป็น สีดำหมดเลยนะฮะ ด้านข้างก็บังเป็นแผ่นเรียบนะ แต่ก็ด้านนอกทาเป็นสีดำเหมือนเดิม เรียกว่างานตรงนี้เน้นเป็นสีดำ เน้นเป็นสีดำหมดเลยนะ โอ้ครับด้านบนฮะเห็นไหม เสา ตรงไหนที่ว่าตรงที่โชว์คล้ายๆเป็น เขาให้เป็นสีดำนะครับ ตรงโล่งๆตรงนี้เขาติดกระจกเลยติดกระจกเว้งเลยหรือยังไง โอ้กระจกนี่ทำ เพราะว่าติดกระจกครับช่วงว่างๆ ตรงนี้นะ
อ๋อ21 ตารางเมตร ครับภายนอก27
เห็นไหมฮะทาเป็นสีดำหมดนะครับด้านบน
ห้องน้ำสอง
หลังคาแถบข้าง เสาหรือว่าเหล็กต่างๆตัวไหนที่มันเป็นเหล็กนะครับ
ครับเพื่อมาแล้ว
ก็จะเป็นสีดำหมดเลย นะครับ พื้นยกระดับขึ้น ต่ำๆตรงนั้นเป็นห้องน้ำนิดหนึ่ง นะครับ แต่ตัวบล็อก
ครับซื้อมาเลยครับ
ก่อนี่ ตัวบล็อกก่อนี่จะก่อตรงไหนอีก
ครับ ซื้อมาเลย ครับพร้อมวงกบมาเลย
นี่ครับตรงนี้ก็จะ
ครับพลาสติกเลยครับ70 คูณ 200ครับ ครับห้องน้ำ ครับ
นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นโซลาร์เซลล์ฝั่งนี้ฮะ ด้านล่างยกระดับประมาณ1 เมตรครับ
นี่บรรยากาศด้านบนนะ
ด้านหน้าสระ ด้านหน้าโครงสร้างก็จะเป็นสระ2ลูก นะครับ มีต้นมะขามป้อมอยู่ประมาณ 3-4 ต้นมีหลายต้นอยู่แต่ว่า มันโดนกับ ตัวกระท่อมตรงนี้นะก็เลย ต้องตัดออกนะครับ เดี๋ยวเรามารอติดตามชมในช่วง ที่เขาเทพื้นเทอะไรเสร็จนะครับประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับกับงานนะครับ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆวันนี้ก็ไม่ได้เข้ามาสักประมาณ2 วันแล้วนะฮะก็เลยเข้ามาดู แต่เช้าวันนี้แต่เช้าหน่อยช่างก็เพิ่งเข้ามาถึงนะครับก็บอกว่าวันนี้จะเทปูน นะนี่ฮะ ทำไว้เพื่อ การพักผ่อนนะครับ นี่ครับ คนไปคนมาครับเครื่องปั่นไฟครับตัวนี้ กับสระที่เรา สระที่เราเลี้ยงปลานะครับ สระนี้น้ำปั่นน้ำไว้เต็มครับ นะแล้วก็มีท่อวางให้มันไหลลงนะ วันนี้เขาไม่ได้ปั่นนะครับ สร้างเพื่อบรรยากาศที่ ไว้นะฮะ พักผ่อนนะฮะ นี่ครับ บรรยากาศที่สวนที่ทุ่งนานะฮะ สระลูกใหม่นะครับ เลี้ยงปลาด้วยนิดหน่อยฮะ อันนี้ลูกเก่านะ ลูกเก่าแต่ปั่นน้ำไว้เต็มนะครับ เพื่อที่จะได้น้ำปั่นลงข้างล่างนะฮะสระล่าง โฟมรังโฟมเราเต็มเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายฮะ สวัสดีครับ